โอเคครับ ก็สวัสดีครับผมพบผมนายกล่องส้มคนเดิมครับ วันนี้ก็จะมากับ Moonlighter บาร์ที่เก้าแล้วนะครับ โอเค ก็ขออภัยนะครับที่ปาร์ที่แล้วงับผิดนะฮะ <laughs> โอเค โอเครอบนี้เช็คมาแล้ว โอเค ก่อนที่เราจะไปกันลุยกันเจียงใหม่กันครับ เราจะขอทำการอัปเกรดล้างสักนิดนึงเนาะ โอเค แสงสองกลับไป อัปเกรดไวๆฮะ โบะโบะโบะ งอ เอ้ยหวังว่าจะชอบนะ ฉันใส่อะไรให้เยอะเลยอะข้างในอ่ะโอ้ของครับ ว้าว ชิคเก้ ขอบคุณครับ อัปเกรดล้างแนวแกไม่มีของขาย <laughs> อัปเกรดล้างแกไม่มีของขาย จนอยู่อะเรื่องนี้ เอาเอาสลามน้องสลามแดงนะอ๋อน้องสลามสีส้ม น้องน่ารัก อือฮึ เฮ้ เฮ้มีคนอยู่งี้ใช่ไหม ฉันก็ไปไม่ได้ นั่นไง สองสองแสนห้าหมื่น เอ๊ะเราอัพกันหมดแล้วนี่วะเวลานี้อ่ะอัพไปเลยให้กันกันเอ๊ะซื้อถึงมันจะไม่ได้ใช้ก็เถอะ ไป เมื่อเวลาไปก่อนแล้ว ยาสามขวบไม่รู้พอหรือเปล่าแต่ก็สำรวจเขาที่ทำได้เนาะ เฮีย มีให้ไงเอาให้งั้นแหละ ไปเลย เอ๊ เออไม่ก็ มา โอ้อย่างนี้ไฟฟ้าเหมือนอยู่ในเหมืองเลยเว้ยโอ้แก้วแตก โอ้ โอ้ไอ้โกที่มันช็อตได้ใช่ไหมที่มันเคยโผล่มาให้เราเห็นอยู่เหมือนโผล่มาสปอย นี่พองไฟฟองที่ลุกเป็นไฟ คือน้องสลามตัวนี้จะช่วยทำให้เราสามารถตีติดไฟได้นะโหดีมากบอกเลยน้องมีประโยชน์สุดๆน้องน้องส้มน้องส้ม เงี้มากับพี่กล่องส้มซะ อุ้ยเอ้ยเอ้าโอ้ช็อตช็อตโอ้โหโอ้โหโอ้โหยับยับ อะไรอืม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 ทำอะไรอืมอืมโอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหช็อกแหลก เก็บของเก็บของมานี่ดิอืม อืมอืมมานี่ดิ อืมมันก็เดือดใช้ได้เอ๊ะอะไรอ่ะ โอ้ยโอ้โหอันตราย โอ้ยน้ำเปียกไฟช็อตไฟช็อตอื้อหืออื้อหืออื้อหือโล่หมดโล่เข้าเงือละ โอ้ยเชี่ยไอเด็กคิก นำไฟฟ้า เจ็บปวดรวดร้าวอย่างถึงที่สุด เดี๋ยวก็ไปต่อโปโปโปโอ้ลบลบลบตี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 มันตีตีโอ้โอ้เอ้ยล่วง โอเค มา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  เดี๋ยวมือนะโอเค มีกับของด้วยแย่จะมัก โบโบโบอือก็สู้ได้อีกอะก็ไม่ยากเลย โอ้ยเหี้ย อืมเอาไปเลย อ่าลวง โอ้ยของตะเกี มา โอเควิ่งไปวิ่ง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 อะวิ่งอะแฮมทาโร่ อะไรวะตีได้ไหมกินไม่ได้เหี้ย ไงอะ อ๋อจัดการ โอ้โหอย่างนี้ก็ได้เหรอวะ อืมอืมอืม โอ้โอ้ โอ้ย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 อะไรกันหนาวเนี่ย โอ้ ไอตัวนี้ละ โอ้ยไฟช็อตอะไรกันหนาวเนี่ย โอ้ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย มาไงอ๋อไอตัวยังสร้างมาโอ้ย อย่างนี้อีกอืมอืม โอ้โหของ ของเยอะมาก แค่มาแค่ชั้นแรกก็เหนื่อยแล้วเอาจริงโอ้เลือกโอ้เลือกโอ้โอ้โอ้ ช็อตมามาโอ้ยเหี้ยติดตามกูอีก มาเออทิมทิม อ๋อตรงนี้มีของว่ะ ไม่เห็น มา งานมันเก็บไฟฟ้าตลอดเลยเว้ย อ่าแซมเซ็งโอเคต่อไปห้องบอสไง นั่นไงโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเออเก็บไฟไว้ โอ้ไฟฟ้าง่ายง่ายเออง่ายง่าย ง่ายนะครับง่ายนะครับจิ้ม โอ้ไฟฟ้าไฟฟ้าไฟฟ้าสกิดไฟฟ้า เฮ้ยเอาเจ็บ อืมจิ้มโอ้ แม่งรู้ว่าแพ้ทาง อะไรทำไรทำไรโอเคช็อตช็อตก็ดีเลยสิ ช็อตก็ดีสิ ฮโน โปะ โปะ โปะโอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้าว อย่างนั้นก็โดนสิครับ โดนสิครับแตก เฮ้ของเกม ขายทิ้งดิ โอ้ยได้ของเยอะเหมือนกันเนาะ โอเคเรากลับเลยดีกว่านะ งั้นเจ้ไฟฟ้าก็ประมาณนี้สินะ ก็ไม่เท่าไหร่ก็สู้ได้ก็สู้สู้ได้แต่วะก็ ไอ้เหี้ยคือก็ฟาร์มแหละไม่งั้นไม่น่ารอดไอ้เหี้ย โอเคก่อนที่เราจะขายของนะเราก็ไปดูก่อนว่า มันใช้อะไรมั่ง โอเคเรามีนี่ อ่าใช้ได้ทองแดงสองกับเออเป็นก้อนๆคืออยู่คืออยู่อะไรสักอย่าง อ่าอ๋อโอ้โห พอของยังไม่พอคือไม่พอจริง อ่าใช้สายไฟด้วยโอเคของพวกนี้ขายไม่ได้ ผมพอจะจำได้แล้ว เอ๊ะทำได้เลยเหรอ นี่ ทำเลยดีวะ แต่มันง่ายทำอยู่อะทำเลยก็แล้วกัน อ้าวหอกโอ้โหจนทันทีแกร็บ โอเคแบเกอรี่ นี่ไม่ต้องทำละ อันนี้ใช้แบเกอรี่กับเออ โล่เหล็กเหรอ อืม โอเคพอจำได้ เอาของที่ต้องคราฟเก็บก่อน เอ๊ะมีคนอยู่ด้วย เดี๋ยวค่อยนะ อืมอันนี้ใช้อันนี้ใช้ นี่ต้องใช้ก็ใช่ไหมอันนี้ใช้อันนี้ใช้นี่ก็ใช้ นี่ก็ใช้โอเค อันนี้เอาไปเก็บในตู้นี้ไปทำขวดยาก็เดียว เดี๋ยวทำยาได้เราก็ขายยาที่เรามีทิ้งไปเลยเนาะมา เฮ้ยวิว ฉันมาขายฉันมาขายของไอเทมของเธออ่ะเพื่อไหนต้องการแล้วก็ มาหาสิ ฉันคิดสามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ อ๋อฉันคือเขางี้จะมาช่วยแล้วเขาเอาประมาณแบบกำไรไปสามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่า นายก็จะสามารถไอ้นี่ได้เลย อืม ลองดูไหมอ่ะลองดู อ๋อมีคือเขามาขายแทนให้ มาขายขายขายของดีกว่า ฝากไว้ไง เออพี่ดีเมอร์ทูลีฟที่โอเค ผมว่าได้ยินข่าวดีไง เอ๊ะแต่ก่อนอื่น เรื่องนะ อันนี้ไปด้วยโอเคเราจะลงดันเจี้ยงสองรอบเลยทีเดียวเชียว เรามีคนขายของแทนกันได้ยังไงล่ะ เออดีเว้ย ไม่ต้องเหนื่อยแล้ว ไม่ <laughs> ต้องเหนื่อยแล้วเป็นไทยจะไม่เอาสามสิบเปอร์เซ็นต์มาเลยนะ เฮ้ยสู้เราฟาร์มหาของง่ายกว่าจริง นี่เรื่องจริงแต่ก่อนอื่นวิ่งไปซื้อยากัน ของแค่นี้ไม่พอฮะ ต้องมียานะ ยาขวดใหญ่เลยพันแปดแปดแปด สี่หมื่น หมดเกลี้ยง ใส่ด้วยอ่ะเอาผิดอัน ปุ๊บปุ๊บโอเค ตอนนี้เรา ตีประมาณสามร้อยสามร้อยสิบห้า ไม่เป็นไรน่าจะพอไหวมั้ง ไหวแหละเชื่อใจมาลงเลยครับรออะไรครับ แมม โอเค ได้เวลาลุยแล้ว โอ้ยมันสลามที่จับจับ เออถ้าเราสู้ระยะห่างเราก็จะปลอดภัยกันมันก็จะไม่เร้าใจยังไงล่ะ มา เอ้ยโอ้ไฟช็อตเหรอไฟช็อตเหรอฮะ กล้าไฟช็อตใส่ฉันเหรอฮะ เอ๊ะนี่มันเจี้ยมป่า เข้าไปได้ด้วยแฮะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไม่ใช่สลามฉัน อืม เออวีครับ โอ้ยมันกีบบิบเบี้ยว เฮ้ยใบไม้โอเค อืมขนาดมี ยิง ยิงยิงยิง โอเคฉันจะโดดลงไปดูข้างหน้าว่ามีอะไรแว่ โอ้มีของ นี่หวังคือแบบหวังในใจลึกๆให้มันเป็นแบบกล่องเก็บกลับบ้านอะไรเงี้ย โอ้สบายเลย โอเคมีป่า โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไร อืมกิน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  โอ้ มันไม่ได้แล้วมันไม่แล้วอ้าอย่าอย่าจับอย่าจับ ไม่เป็นไรหรอกนะ เอ๊ะทำไมมันยิงไม่ออกอ่ะ น่าจะติดไอตัวหมดเนาะ จึบ เก็บของอู้แค่ของละ เฮ้ยขุดยาสุดยอด อืม มา โอ้ว้าว นี่เราก็ขึ้นชั้นได้เร็วขึ้น โอ้เจ็ดร้อย อืมเจ็ดร้อยรัว รัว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  เยอะรัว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 ตายตาย มาไปชั้นต่อไป อย่างนี้เร็ว fast we be fast เร็ว fast วู้ ไปเลยไปเลยไปเลยตัวอะไรวะเนี่ย มันคืออะไรคือเขาทำอะไรได้เขาทำอะไรได้ ทำอะไรไม่รู้กะกิกกะกิกแกกแล้ว แอบยิงสิยิงสิยิงสิไงจริงยิงสิยิงสิ เนี่ยสลามส้มนี่มันดีจริงสมแล้วที่เป็นสลามสีส้มนะ <laughs> สลามส้ม เรื่องเพราะเป็นสลามสีส้มนี่แหละ ง่า อันนี้ขายจริงครับเพราะว่าเรามีที่บ้านเยอะแล้วเอาอันนี้มาแทนเนาะ ปะเราเดินทางไปก่อนดีกว่า โอ้อันตรายมากมาก อืมทำลายนี่ก่อนโอ้ โอเคเรียบร้อย โอเค จิ้มทีนึงโอเคกลายหมด โอเค ขอสำรวจก่อนโอ้โอ ทำลายนี่ก่อนก็มั้งโอ้ยมึงทำไมมึงโจมตีแล้วอ่ะเมื่อกี้ไม่เห็นโจมตีเลยนี่ อืมน่าจะเองชายให้เพื่อนอย่างงี้เอามั้งตรงนั้น โอเคไปต่อ โอเคห้อง ผมขอดูราคานะโอ้ยยังไงต้องกลับบ้าน teleport อย่างเดียว กลับเลยไหมอ่ะกลับเลยดีกว่ามา ถือว่าโอเคนะก็ลุยไหวอยู่ด้วยชุดแบบนี้ เราไปชั้นสองได้ก็ชั้นสามกับบอสก็คงอีกไม่ไกลถ้าเราอัพของเสร็จหมดแล้วนะ โอเคโอเคโอเค เราจะกลับไปที่บ้านแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับแก้ของเป็นไงมั่งอะ หกหมื่นสอง ขายเองดีว่าแบบนี้น่ะ เอาจริง แย่ว่ะ โอเคครับเอ่อ โอเคครับระบบนี้ก็มันก็ดีนะแต่ว่าเอาจริงว่าเราขายเองน่าจะคุ้มกว่านะเพราะว่าผมจำได้ว่าไอ้ของของตรงลาวาเราขายได้ไปประมาณเกือบ เจ็ดแสนใช่ผมขายไปสองรอบอ่ะเจ็ดแสน คือแบบเอาของมีสต็อกเหลือผมก็เอามาขายเพิ่มด้วยก็เลยได้ประมาณเจ็ดแสนกว่าๆเมื่อกี้ได้เมื่อกี้ได้แค่แบบเจ็ดหมื่นเองนะ มันเป็นกันเจี้ยใหม่ด้วยนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอก็ไปฟาร์มก่อนดีกว่า โอเค ก็ไว้เจอใหม่ part หน้าครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ โอ้โห